ทำไมมันทำได้ทำไมกูทำไม่ได้วะไหนมหาหมีตกลงยังไงวะเนี่ย ทำไมไปสอนแบบไอเบียร์ไม่ได้เหรอทำไมคุณสอนแบบนิ่มๆแบบนี้ทำไมคนมันโง่จังวะทำไมไม่ฟังนะ ก็ไปโทษคนอื่นโง่อีกแต่ไม่โทษวิธีการของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยบกพร่องตรงไหน ตัวเองไม่มีความสามารถเองแล้วไปโทษเนี่ยลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองก็คุณสอนไม่ได้ไง ก็คุณไม่สามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจได้ไงก็บอกผมบอกแล้วโลกมันเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยนคุณตามเขาไม่ทำแล้วคุณตามเขาไม่ทันแล้วคุณจะมาฟาดงวงฟาดงา ว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้จารีตประเพณีต้องเหมือนเดิม แกต้องเป็นเหมือนเดิมแกต้องมีพิธีกรรมเหมือนเดิมแกต้องเป็นอะไรเหมือนเดิมเท่ากับว่าคุณมาสกัดขัดขวาง พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ แน่จริงตอบผมให้ได้นะ ที่ผมยิงคำถามไปเนี่ย ตกลงแล้วจารีตประเพณีเนี่ยมันไปขัดขวางพระธรรมคำสั่งสอนจริงไหม ไปหาคำตอบได้ แล้วคุณก็รู้เองว่าผมลึกไหมแล้วผมเข้าใจขนาดไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทำไมจู่ๆผมขึ้นมาแล้วผมโฟกัสไปที่จุดเป้าหมายจุดเป้าหมายก็คือพระธรรมคำสั่งสอนไง พระธรรมคำสั่งสอนคือใครสามารถเอาไปใช้ตรงไหนก็ได้ โดยไม่ต้องผ่านพิธีกรรมโดยไม่ต้องผ่านใดๆทั้งสิ้น คุณไม่ต้องไปกราบไหว้อะไรเลยคุณไม่ต้องไปบูชาอะไรเลยคุณแค่เอาหลักพระธรรมคำสั่งสอนไปใช้ก็จบ ชีวิตคุณก็ดีคุณอยู่บ้านคุณก็เรียนธรรมได้ คุณก็เข้าใจธรรมได้ อยู่บ้านฟังอาจารย์เบียร์กูก็ได้ทำแล้วนี่หว่า ได้ทำเข้ามาปฏิบัติได้พระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย เข้ามาสู่ตัวเอง ไม่ต้องไปวัดก็ได้ครับ ก็อยู่ตรงบ้านทีนี้ข้อดีของการไม่ไปวัดคืออะไร มันจะได้เกิดการกระตุ้นการเรียนรู้ของพระเฮ้ยไม่ได้ละ โหถ้าเป็นอย่างนี้ชิปละ ต้องรีบปรับปรุงตัวเอง เหมือนที่พระอาจารย์สมทบท่านบอก ครูบาทุยท่านบอกอะถ้าคุณไม่ปรับตัวเองนะถ้าพระไม่ปรับตัวเองนะ ฆราวาสหนีหมดนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการกระตุ้นให้เกิดพระ ถ้าอย่างนั้นต้องหาเทคนิคในการสอนประชาชนให้มากขึ้นละจะต้องหาความรู้ให้มากขึ้น จะต้องฝึกพูดฝึกเทศฝึกอะไรที่มันให้กับประชาชนได้ฟังถูกไหมครับมันก็เกิดการกระตุ้นแต่ของคุณเนี่ยเฮ้ยกูไม่เปลี่ยนแปลงนะ เอาตามกูอย่างเดียวกูไม่สนกูไม่ขอการเปลี่ยนแปลงกูจะเอาแบบนี้ เอาแบบมหาหมี เอาแบบแนวความคิดของทนายรชัยแค่นั้นเหรอ เฮ้ยโลกสังคมมันเปลี่ยนอะแล้วคุณไม่เปลี่ยนตามสังคมเหรอครับ เอาคุณก็ยังใช้มือถือนี่ คุณก็ยังมีรถเนี่ย แล้วทำไมไม่ยอมเปลี่ยนล่ะครับทำไมไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองอ่ะก็เปลี่ยนตัวเองเข้ากับสังคมสิเสื้อผ้าคุณก็ยังเปลี่ยนเลย ยุคสมัยก็เปลี่ยนเมื่อก่อนใส่ขาบานเดี๋ยวนี้ก็มาใส่นะครับเข้ารูปเข้ารอยแต่งสูทใส่สูทใส่อะไรถูกไหมครับมันก็ไม่ใช่แบบสมัยโบราณนะ เวลารสนิยมมาเปลี่ยนได้อะ แต่เวลาจิตใจทำไมไม่เปลี่ยนล่ะ
มันไม่มีเพราะอะไรมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเรียบร้อยแล้วเวลาเราตายไม่เหลือแบบนี้เหมือนกันไม่เหลือความเป็นตัวเป็นตนของเราอีกเลยแต่เราไปสร้างตัวตนใหม่ด้วยการไปเกิด แล้วไปเกาะเอาขันธ์ห้าตัวใหม่แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านะว่าเป็นของเราต่อไป แล้วเราก็ไปตายแล้วก็ไปเกิดใหม่แล้วก็ยึดขันธ์ห้าตัวใหม่ว่าเป็นของเรายึดแบบนี้ตลอดสังสารวัฏยาวนาน อาจารย์กินน้ำกระเจี๊ยบนี้จบไปแก้วหนึ่งแล้วอาจารย์ก็ไปเยี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่เหลือความเป็นน้ำกระเจี๊ยบกลับมาเขาเอาน้ำกระเจี๊ยบแก้วใหม่ให้อาจารย์ เกิดปรากฏอีกแล้วอาจารย์ก็ดึงเข้าไปอีกก็วนอยู่อย่างเงี้ยเป็นวัฏวนไปไม่จบไม่สิ้นเพราะอะไรมันมีการเกิดปรากฏ ของความเป็นตัวเป็นตนของเรามันมีอุปทานขันธ์คือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นตัวตนจริงของเรา แบบนี้นะมันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นโทษเป็นภัยที่นำมาถึงความทุกข์ร้อนของเราในปัจจุบัน เนี่ยคือการเกิดการแก่การเจ็บการตายการร้องไห้น้ำตาไหลเพราะความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเกิดขึ้นได้เพราะมีตัณหาคือความอยาก ไม่อยากสักตัวเดียว มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปเศร้าอยากได้กระโถนใบนี้มากเลย กระโถนใบนี้อาจารย์เคยอยากได้มากเลยนะ แล้วอาจารย์เนี่ยก็หามานานมากสีสดๆแบบเนี้ยเดินน้ำทองแบบเนี้ยที่บ้านอาจารย์ไม่มีสักใบเลยเพิ่งมีใบเนี้ยใบแรกหามาตั้งนานหาไม่ได้หาได้ก็แบบทะลุถูกลางมากมันแบบเละเทะไปหมดมันเก่ามันเป็นของโบราณ 40-50 ปีที่แล้วสนิมกินทั้งอัน อาจจะก็ไม่ได้กังวลอะไรมันจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เมื่อวันหนึ่งกระโถนเกิดปรากฏกับอาจารย์วันนี้มาแล้ว มาตั้งอยู่ตรงหน้าอาจารย์มีคนเขาส่งมาให้นะกระโถนใบนี้ไม่รู้ใครส่งมาให้ต้องขอบคุณมากเลย พอเวลาเขาส่งมาปุ๊บกระโถนนี้ของฉันละ ถ้ากระโถนใบนี้หายเอาละอาจารย์จะเริ่มทุกข์ใจเพราะอะไรมีใบเดียว อีกกระโถนใบอื่นมีเต็มไปหมดเลยแต่มีใบนี้แค่ใบเดียวซะด้วยและดันสมบูรณ์พอสมควรเสียด้วยแม้จะมีสนิมเกาะอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ดูทุเรศทุลังทองเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมข้างในเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีอะไรขาดทะลุด่างพร้อยไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยสวยงามมากกระโถนใบนี้แล้วสีก็สดมาก เมื่อกระโถนเกิดปรากฏแก่อาจารย์ความทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นแก่อาจารย์แล้ว เมื่อมีคนกระโถนขโมยกระโถนอาจารย์ไปเมื่อมีคนมาทำร้ายกระโถนอาจารย์อาจารย์อาจจะทุกข์ร้อนหรือเดือดเนื้อร้อนใจเพราะกระโถนใบนี้เพราะอาจารย์เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้นี่คือของอาจารย์ทุกข์ไหม ทุกข์อีกแล้ว เกี่ยวกับกระโถนไหม ไม่เกี่ยวนะเกี่ยวกับตัวเราเองนะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราถ้าเราไม่ยึดล่ะ ก็ไม่ทุกข์ก็ไม่ทุกข์เพราะกระโถนสรุปไม่เกี่ยวกับกระโถนนะเราล้วนๆไปสร้างความยึดมั่นถือมั่นแสดงว่าความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในนี้ หรืออยู่ในนี้ อยู่ในเรานะ ความยึดมั่นถือมั่นในนี้มีไหม ไม่มีเพราะอะไรมันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมตามธรรมดาของมันเช่นนั้นเองแต่เราเอาตัวอุปทานเนี่ยเข้าไปยึดจับมาในสิ่งนี้ว่าเป็นของฉัน เราจึงทุกข์เพราะเราไปจับ อาจจะถามเนี่ยกระโถนใบนี้เย็นหรือร้อน ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยคิดว่าเย็นหรือร้อนในเวลานี้ โดยปกติตามธรรมชาติมันต้องเย็นถูกต้องป่ะเพราะมันเป็นเหล็กเหล็กเวลาอยู่ในห้องแอร์เหล็กต้องเย็นถ้าเวลาเหล็กโดนความร้อนเหล็กร้อนไหม ร้อนเพราะมันเป็นสื่อนำใช่ป่ะ พอเวลาเหล็กมันร้อนเวลาเอาจะสมมติกระโถนใบนี้มันเย็นอาจารย์เอามือไปจับกระโถนผัว รู้ไหมว่าเย็น รู้แล้วใช่ไหมว่าเย็น รู้ได้เพราะไอ้นี่รู้หรือไอ้นี่รู้ มือรู้ถูกต้องป่ะเพราะมันเย็นที่มือสุดท้ายความเย็นอยู่ที่ไอ้นี่หรืออยู่ที่นี่ ความเย็นอยู่ที่ไหน ความเย็นต้องอยู่ที่นี่สิ เราหยิบออกมายังเย็นอยู่ไหม อ้าวไม่เย็นอยู่แล้วเห็นไหมแสดงว่าความเย็นไม่ได้อยู่ที่มือเพราะตอนนี้ไม่เย็นแล้วความเย็นอยู่ที่ไหนกระโถนแล้วมันจะยังเย็นต่อไปไหมจะยังเย็นต่อไปเพราะเป็นธาตุตามธรรมชาติของมันคือธาตุเย็นร้อนอ่อนแข็ง นี่เรียกว่าโผฏฐัพพะ ร้อนเย็นอ่อนแข็งมันเป็นตามธรรมดาของมันเองจับดูรู้ไหมว่าแข็ง มีคำว่านิ่มไหม เดี๋ยวลองเฟี้ยงกันทีนะ ลองดูว่านิ่มหรือแข็งนะ เรารู้ว่ากระโถนใบนี้แข็งมือเราแข็งหรือกระโถนใบนี้แข็ง กระโถนเป็นตัวแข็งถูกต้องป่ะแต่ตัวเนี้ยมันกระโดดเข้าไปรู้ว่าไอเนี้ยแข็ง รู้เฉยๆถ้าปล่อยล่ะยังรู้ว่าแข็งอยู่ไหม ไม่รู้แล้วแต่รู้ได้โดยอะไร สัญญาคือความจำได้หมายรู้เวลามีคนถามกระโถนแข็งหรือนิ่มตอบว่าอะไร แต่เราจับไหม ไม่จับเวลานี้เราจับอยู่ไหมปัจจุบันนี้จับอยู่ไหมแต่เราตอบได้เพราะอะไรเราไปเอาสัญญาคือความจำได้หมายรู้ในอดีตมาตอบในปัจจุบันถูกต้องป่ะ นั่นแหละเรียกว่าไปเอาสัญญามาจำได้หมายรู้ว่าสิ่งนี้เป็นในปัจจุบันว่ามันคือความแข็ง รับรู้ได้จากการที่เราเคยไปสัมผัสคือไปรับรู้ในสิ่งนั้นว่ามันเป็นอะไรยังไงยังไงยังไงเนี่ยเรียกว่าตัวผู้รู้เข้าไปรู้ในสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวตนจริงของเรา แต่เราดันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดเนี่ยว่าเป็นตัวตนของเราไม่แยกว่านี่คือรู้ไม่แยกว่านี่คือธาตุเรารวมกันไปก้อนเดียวว่านี่คือของฉันทั้งหมดทั้งก้อนรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไอ้นี่จะออกไปก็ไม่ได้ไอ้นี่จะออกก็ไม่ได้ทุกทั้งคู่แยกออกจากกันไม่ได้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราแยกธาตุ แยกธาตุแยกขันธ์ นี่คือขันธ์นี่คือธาตุธาตุตามธรรมดา เข้าไปยึดตัวนี้ เรายึดว่ามันเป็นของอันเดียวอันหมดอันหนึ่งอันเดียวกันเราจึงต้องแยกออกจากกันทำให้มันเห็นอย่างเงี้ย